แล้วกดล่างมันลง
สบาย
พอแล้วมัง สวัสดีครับ พบกับช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับวันนี้เราอยู่ที่นาย่าคมนะครับ เรามาดำนานี่ก้า พาเด็กๆมาดำนา ปักนี่ นี่ นะฮะประมาณนี้
กายนี่
ประมาณนี้ งานนี้ครับ นี่อย่างนี้ จับราก ให้มันเท่ากันแล้วก็เอารากมันลงดิน แล้วเอาขึ้น นี่ นี่ฮะ นี่
มันมีหอยอยู่ข้างใน เนี่ยเข้ามาดูดิ พระเจ้าเราเก็บหอยไปกินด้วยจะดีไหม
ไม่ดีอ่ะ
หอย
นี่ประมาณนี้
นี่ก็หอย จ้าหอยทุกตัวมีตัวนะ
เหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะเหนื่อยอยู่ เมื่อยอยู่ ธรรมดานะ กว่าจะได้แต่ละมัดเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะ มันต้องไม่เงยนะต้องก้มอย่างเงี้ย เพื่อน ต้องก้มอย่างเงี้ย
โค้งยาวไปค่ะ
ต้องเอารากเรียงกันอย่างเงี้ยนี่ แล้วก็กดรากมันลง กดเนี่ย มา นี่ 4-5 ต้นพอกดล่างลงไป นี่เรียงให้มันเท่ากัน แล้วกดล่างมันลง ปักให้มันตั้ง นะได้แล้ว
นี่คือหอยเชอรี่กินปะหอยเชอรี่ เนี่ยหอยเชอรี่ กินปะ กินหอยเชอรี่ไหมเนี่ยหอยเชอรี่ เมื่อกี้เผลอมือไป
ตรงนี้จะแข็งหน่อย จะหมดละ
โอเค โอเค พูดซะเสียงดังเลย
อันนี้ก็ พี่ปาย นั่งพับเพียบดำนา มันล้มนะลูกอ่ะมันล้ม เอาห่างๆกันหน่อยห่างๆกันหน่อย เอาห่างๆกันหน่อย
รู ขุดรู
ดำนาไหมฮะ จับเอา
เอาดินใส่
ต้องเอาอะไรนะลากมันให้มันเท่าๆกันแล้วก็เอานิ้วกดลงเอานิ้วโป้งเอาหัวแม่มือ กดลง แล้วก็ปล่อย ตรงนี้ดินมันจะแข็งนิดหนึ่งครับมันเป็นดินทรายแล้วเวลา มันเขาเรียกว่ามันได้ น้ำแล้วมันทำให้ดินทรายมันแข็งมันเซ็ตตัว เนี่ยก็จะเป็นมัดอย่างนี้ฮะ สาวกอนะครับเนี่ย
พรีเซนเตอร์
สาวกอพรีเซนเตอร์
มันก็กระโดดโคมโคมโคม
เล่นอย่างเดียว
น้องทิวชอบเล่นขี้โคลนเลย นี่ฮะ <laughs> ชอบเลย เอาบี้มาให้หมดตรงกลาง ประมาณ4 โมงเย็นแดดยังร้อนเลย อะไรพี่ปาย ไปไหน มันปักได้ไหมลูกมันปักได้ไหม เริ่มแข็งแล้ว
พูดแล้วบูมีน้ำหมดแหละ แต่ตรงที่มีน้ำเลยบ่เหลือ
กลายเป็นเรื่องที่เคยฟังนั้นมาดำ เพราะว่ามันสนุกมาก
<laughs>
แต่มันเป็นกระดำกระดำ
บักยากเนาะ
สบาย
พอแล้วมัง
ไม่หอย สบายมากเลยแล้วเขาไปเอาบุญได้
ยาไม่น่าจะได้ปลูกแล้วล่ะ แข็งเตยคือปักได้ฮะ
แล้วครับคลิปนี้ พาเด็กๆมาทำนาหญ้าคมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าเราจะไปที่ไหน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวราพาเลาะด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ เหนื่อย <laughs> แดด ดูยืน มันแข็งดินมันแข็งมันเป็นทราย ตรงนู้นจะปักง่ายฟึบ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 แป๊บเดียว นี่นาน